ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ อ่า ก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันมีตัวละครเข้าใหม่นะครับ นี่ไงที่จอเห็นไหมที่จอภาพอ่ะ เออ ก็คือตัวนี้แหละ <laughs> นะครับ มันก็คือ เจนอสนะครับ หรือ จีนอสร่างสองนะครับ ก็จะเรียกว่า เจนอสหรือ จีนอสก็เรียกไปเถอะ แต่ผมขอเรียกว่า จีนอสแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาสุ่มตัวนี้นะ เออ ในวันนี้จริงๆมันก็เข้ามาตั้งนานแล้วแหละ เข้ามาตั้งแต่วันที่วันที่หนึ่งอะนะครับ เออ ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งละ พร้อมกับเซิร์ฟไทยอะ เออ ก็คือทุกเซิร์ฟตัวใหม่มันจะเข้าวันที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ สำหรับ One Punch Man เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟจีน เซิร์ฟไทย แล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมอ่า แต่ว่าจีนอสของเซิร์ฟญี่ปุ่นมันมาพร้อมอันนี้ว่ะทุกคน มันมาพร้อมชุดเลยว่ะ มาพร้อม costume เลยว่ะนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยตอนที่จีนอสร่างสองเข้าเนี่ย มาพร้อม costume หรือเปล่านะ นี่จำอันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ ก็จะมาสุ่มกันนะครับสำหรับจีนอสร่างสองนะกด go ไปเลย ผมมีตั๋วอยู่ร้อยห้าสิบใบนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าจีนอสร่างสองตัวเนี้ย ไม่ออกให้ผมภายในร้อยห้าสิบใบเนี่ย เออ ผมจะเลิกสุ่มเลย เลิกสุ่มในที่นี้หมายถึงว่าจะเลิกใช้ดวงอ่ะ ก็คือรอให้ตั๋วครบร้อยแปดสิบแล้วค่อยเปิดอ่ะ เออ นะครับ ก็คือหลังจากนี้ถ้าไม่ถึงร้อยแปดสิบใบ ผมจะไม่เปิดแล้วนะครับ ถ้ารอบนี้จีนอสร่างสองไม่ออกให้ผมภายในร้อยห้าสิบเพราะว่าผมเสียดายตั๋วมาก เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมเปิดช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเกลือมากนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเขาเรียกว่า เปิดขำๆไปก่อนตั๋วเหลืองก่อนนะขำๆไปก่อนขำๆไปนะครับขำๆไปก่อนขำๆไปก่อนเคลียร์ตั๋วเคลียร์ตั๋วเขาเรียกว่าใช้ความเกลือออกไปให้หมดนะครับ ในตั๋วพวกนี้เอา อาร์ ออกในกอริลล่ามา กดไปครับกดไป ชิวๆครับ เอออันนี้ก็เอาความเกลือออกไปก่อนอ่ะเป็นไง ไม่มี เอส อาร์ แปลว่าเกลือ เพราะฉะนั้น จีนอสร่างสองครับร้อยห้าสิบใบนะครับ อ่า step แรกก็คือจะลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดแค่เจ็ดใบ เรามาลุยกันเลยครับผม มา จีนอสร่างสอง จีนอสร่างสองจงมาให้ผม เดี๋ยวนี้เฮ้ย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 มันขึ้นดาวน์โหลดว่ะ เฮ้ย มันขึ้นดาวน์โหลดว่ะ สีเหลืองไหมคือเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่า เอส เอส อาร์ จะออกหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ออกนะ ต่อไปต่อไป จะเป็นสิบใบแล้วนะครับผมตอนนี้ มา ครั้งละสิบละ ออกไหมนะ ออกไหมนะ สีเหลือง อือหือ สีม่วง สีม่วงสองตัวด้วย สุดยอด <laughs> โอ้โห อือหือ มาต่อเลย คือยังไงมันก็จะการันตี เอส อาร์ หนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ อืม ไอ้กดทีละสิบเนี่ย ไป ร้อยห้าสิบวันนี้ผมเปิดหมดเลย เฮ้ย สีเหลืองว่ะ เฮ้ย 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 จีนอสเหรอ
逃が
ปะอื้อหือ
私は深海王。深海族の長にしてこの世のすべてを支配する者。
อย่างเหี้ยเลย ราชาทะเลลึก แต่ผมยังไม่มีนะครับตัวนี้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เปิด ตั๋วไง ไม่ค่อยได้เปิดตัวแดงไง โอ้ อ่ะโอเค ถือว่ายังไม่มีอะ มาก็ได้ เฮ้ย แต่ เอส อาร์ ออก ภายใน ร้อยห้าสิบ ใบแล้วนะ แต่ว่าไม่ค่อยภูมิใจว่ะ ค่อยไปออกตัวแดงก็ได้พี่เอ้ย จริงๆอะ มากดนานๆหน่อยทีนี้ สีเหลือง อืม อืม ไม่ออก ไม่เป็นไร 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 รัวๆเลยทีนี้ มา รัวๆเลยแล้วกัน กดทีเดียวพอ ไม่ต้องค้าง ไม่ต้องค้างอะไรเยอะ สีเหลือง อืม โอ้โห สีม่วงมารัวๆครับ ต่อไป ยังไงดี มา ขอค้างนานๆหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ตอน เอส อาร์ ออก ผมค้างนาน นานพอยัง เออ นานพอยัง สีเหลือง ไม่เกี่ยวแล้ว ผมว่า ไม่น่าเกี่ยวแล้ว เฮ้ย โอ้ เซ็งว่ะ <laughs> อยากเซ็งเลย อะไรฟะเนี่ย กดๆไปเถอะ ไซตามะ ต่อยให้มันได้สีเหลืองหน่อยดิ อุกกาบาตเนี่ย ไซตามะเอ้ย โอ้โหย ตายชักแล้วครับทุกคน ตายชักแล้วทีนี้ อื้อหือ อันนี้เหี้ยนะผมบอกเลย <laughs> โอ้ย เอส อาร์ ออกมา ออกยากออกเย็นเนาะ เฮ้ย สีเหลืองมาอีกแล้ว อะไรวะ ปะโถ กูจะบ้าตาย โอ้ เอส เอส อาร์ ออกสองตัวแต่ อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยคลิปนี้มันอะไรวะเนี่ย จะบอกว่าดวงดีมันก็ไม่ดีว่ะ พอ เอส เอส อาร์ มันออกอ่ะ มัน โอ้ย ถ้าเป็นจีนอสเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นจีนอสร่างสองเมื่อกี้ผมหยุดละ ผมหยุดเปิดละ โอ้โห ช้ำใจว่ะ ทุกคนผมว่าผมผมคงต้องเลิกเปิดแล้วแหละนะครับสำหรับกาชา เกมวันพันแมนตั๋วดำนะครับถ้า เก็บมาครบร้อยแปดสิบไปคงไม่ได้เปิดเพราะผมมีความรู้สึกว่า จีนอสร่างสองไม่น่าออกให้ผมว่ะ เออน่าจะต้องรอการันตีว่ะ นะครับ โอ้โหเสียตั๋วฟรีอีกแล้ววะเนี่ยร้อยห้าสิบใบเลยเหรอ โอ้โห มาครับเหลืออีกห้าสิบห้าใบนะครับ โอ้ย อย่างเซ็งเลย เอส เอส อาร์ อุตส่าห์ออกตั้งสองครั้งให้ลุ้นแต่ไม่ได้เลย สีเหลืองอีก ยากละ ผมบอกเลยว่ายากละตอนนี้ยากละ นะครับ เริ่มยากละ เออมันกี่ step แล้ววะเนี่ย อ่ะยังนะรับของก่อนก็ได้ ออกไหมเนี่ย จะออกไหมเนี่ย ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดใบนะที่ผมเปิดไปนะไม่ออกว่ะ ไม่ออกไม่น่าออกเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแล้วว่า มันหักลบของผมไปแล้วว่ะ เปิดให้หมดไปเลยครับช่างแม่งครับ วนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เหมือนลบเจ็ดแล้วป่ะ โอ้โหเฮ้ย เหมือนขึ้นดาวน์โหลดนะ สีเหลือง น่าจะเป็นเพราะเน็ตผมช้าแหละไม่เกี่ยวกับอะไรหรอก เอออย่างเซ็ง อีกสองครั้งนะครับผม ได้อีกสองครั้ง เกลือจริงๆแล้วว่ะ เกลือจริงๆเลยเซิร์ฟญี่ปุ่นเกลือเซิร์ฟเอเชียอีก เกลือเซิร์ฟไทยอีกอะตอนเนี้ย <laughs> มาครับไหนๆกันไหนเปิดไม่ให้หมดไปเถอะ เพราะเซิร์ฟนี้ก็ ไม่เล่นไม่ได้เล่นหลักอยู่แล้วครับเล่นขำๆอยู่แล้วไปหมดละ
地に落ちてんじゃねえ。
เกลี้ยงเลยครับตอนนี้ โอ้โห เข็ดหลาบมากเลยอะ การเปิดกาชาไม่ออกด้วย เรียบร้อยครับ เออ โอเคครับ หมดแล้วนะ <laughs> ไม่ออกนะครับ จีนอส ร่างสอง โอเค ก็ตามสัญญานะ ผมก็ เดี๋ยวเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ผมจะเก็บไปครบ ร้อยห้าสิบ ใบ แล้วก็ค่อยเปิดแล้วกันนะครับ ค่อยเปิดสักตัวอะไรเงี้ย เออ ร้อย ร้อยห้าสิบ ใบ แล้วก็ค่อย ค่อยหาเปิดสักตัว ตัวที่อยากได้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเกลือมากเลยว่ะ เกลือสองคลิปติดแล้วสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวซื้อรูปร่างมาเดินก่อน ซื้อรูปร่างมาเดินขำๆ ไว้เจอกันอีกทีเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ตอนที่ผมรวบรวมตั๋วครบ ร้อยแปดสิบ ใบแล้วกันนะครับ ขี้เกียจเสี่ยงดวงแล้ว ไม่ไหว ก็คลิปนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะผม ไปแล้วครับ